นึกยังไงชวนมาออกวันเนี้ย
พี่เป้มีเป้าหมาย คือปีนี้ต้องแบบแข็งแรงมากๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ ทุกต้นชั่วโมงจะต้องเจออย่างเนี้ย มันเหนื่อยมากกับการที่ต้องไปต่อปากต่อคำกับแก
ไม่ใช่ชั่วโมงเดียว
เนี่ย
เนี่ย
สามสี่ ชั่วโมงจ้า
คือทุกต้นคนจะงามต้องงามที่ลำไส้
โอ้ยงามไส้
ถ้าชมใครว่างามให้ชมพี่ต๊อกว่างาม
งาม
งามไส้
ไส้ถูกต้องค่ะ
ไส้
แอล ดี แอล คือไขมันเลวเขาชั่วร้ายสุดๆ
เธอไขมัน
เฮ้ยไขมันเร็ว
นะคะ
เลว
ออกกำลังกายเช้าหรือเย็นดีกว่ากันค่ะ
เย็น
เย็น อุ๊ยตอบเหมือนกัน
ทำไมต้องพร้อมกันขนาดนี้
เพราะว่าเป้ออกได้ตอนเย็น
เวลาที่เราแปรรูปเนี่ยความเสี่ยงจะมากขึ้นแม้กระทั่งความเสี่ยงมะเร็งลำไส้โดยปกติคนจะเข้าใจว่าการตรวจสุขภาพแบบครั้งเดียวเราจบ
อ๋อ อืม
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
พี่เป้มีคำถามอีกคำถามหนึ่ง
พอค่ะหมดแล้วพอ
คือว่า ใจเย็นหมอขออีกคำถามเดียว
อ๋อเหรอ โอเค
เพื่อนเป็นหมอ
ขยันจริ
พี่
งขยัน
เร็วๆดู
โอ๊ยเธอ
นี่ วิ่งเหยาะแย่มากเลยหมอเป็นไงบ้าง
อ๋อฉันด้วย
อ่ะมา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 นั่งพักตรงนี้มา โอ้ยมานั่งนี่ก่อนแล้วมานั่งนี่ก่อน หมอนั่งนั่งหมอนั่งมานั่งนั่งก่อนเอออย่างงี้ เป็นไงล่ะพวกเราเหนื่อยเปล่า
โอ้ยเหนื่อย
ฮะ
พี่เป้
มากค่ะแข้งหัวเข่า
ดู
จัด
ดู
ปวดไปหมด
หนักมาก
เอ้าหมอก็เหนื่อย
เลยอะ
ไปแล้วไปแล้วเหมือน
เหรอ
อะไรอะวิศวะ
กัน
เธอสุนิน่าเธอไม่ค่อยออกกำลังกายดูจากขานี่คือขาวจั๊วขนาดนี้
ไปละทำไม ข่าวจัวฉันออกกำลังกายฉันออกกำลังกายในโลก
อุ้ยในร่มหมอ
ไปยังไงคะในร่มผ้ากับ
ในห้อง
เออไม่ใช่
โอ้ยแต่ละคน
โอ้พี่ไปยังไงอะนึก
เออ
ฮะ
ยังไงชวนมาออกวันเนี้ย
พี่เป้มีเป้าหมาย
ฮะ
เป้าหมายเพื่อสุขภาพที่ร่างกายแบบต้องแข็งแรงต้องสุขภาพดีสำหรับปีนี้
ไม่จริง
จริงๆเพราะว่าปกติพี่เป้ตีแบดใช่ป่ะไม่พอปีนี้กะว่านอกจากจะตีแบดแล้วจะต้องมาวิ่ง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 แบบนี้
ไม่จริงเธอเหงาแล้วเธอก็ตื้อฉันเธอก็ชวนฉัน
อ๋อ อ้าว
ไปวิ่งด้วยกันดิวิ่งด้วยกันเกาะแข้งเกาะข
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
า
อ้าว
เอาเอาถ้าแกเนี่ยสำหรับแกฉันไม่เหงาหรอกแต่ถ้าเป็นหมอเพื่อนแล้วก็เป็นเหงาเหงา
ทำไม หมั่นไส้
เนี่ยไม่น่านี่ก็โดนเหมือนกันพี่ต๊อกนี่ก็ชวนเหมือนกัน
โดนใช่ไหมอืม
โอ้
หมอเพื่อนวิ่งเหอะวิ่งเหอะ
อ่ะเห็นไหม
ก็ดีไปล่ะ
อันนี้ไม่อยากวิ่งคนเดียว
เออ
ไม่ก็ดีเวลาชวนกันมาวิ่งดีไปล่ะ
ด
อ่ะดีดีดี
นะเพื่อเพื่อ
ี
ดี
แบบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือปีนี้ต้องแบบแข็งแรงมากๆเพราะอะไรรู้ป่ะทุกต้นชั่วโมงจะต้องเจออย่างเนี้ยมันเหนื่อยมากกับการที่ต้องไปต่อปากต่อคำกับแก
ไม่ใช่ชั่วโมงเดียว
เนี่ย
เนี่ย
สามสี่ ชั่วโมงจ้า
คือทุกต้นเป้าหมายคือเพื่ออะไรนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่า
อ๋อสุขภาพดีแบบครบสูตร
สุขภาพดีอืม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 
ใช่ปีนี้ต้องแบบเต็มเปรี้ยแน่นฟิตเปรี้ย
งั้นมีเพื่อนช่วยได้เลยนะ
ยังไง
อ๋อ
คะเดี๋ยวบอกก่อนไว้เลยว่าสุขภาพดีที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยดีเจทุกท่านคงจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีหมอเพื่อนนั่งอยู่ตรงนี้
ทำไม ทำไมประมาทเราอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
อุ๊ยหรือว่าเขาปรามาสก็ถูกแล้วเปล่า
ไม่ไม่ทำไมอ่ะทำไมมันยากขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
เอ้ยไม่เดี๋ยวจะบอกเทคนิคไงว่าทำยังไงบ้างเอาคำถาม
อ่าอ่า ครับ
อืม
แรกนะคะ ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะเพราะไม่มีในสคริปต์นะคะ <laughs> คำถามแรกคือ
ตื่นเต้นเลย <laughs> ถามว่าอะไร
ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ พี่เป้กับพี่ตอกเนี่ยทานข้าวหลังจากตื่นเช้าเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วถึงทานข้าวหลังตื่นอ่า
พี่เป้เท่าไหร่ พี่เป้ตื่นกี่โมง
เท่าไหร่
ของพี่เป้เนี่ยถ้าทุกวันนี้ตื่นตื่นหกโมงครึ่ง
เออพี่เป้ต้องตื่นต้องตื่นกี่โมง หกโมงครึ่ง
อื
แล้วก็กินข้าวมื้อแรกเนี่ยก็คือบ่ายโมงครึ่ง
ม โอ้โห
ฮะ
จริงเป็นอย่างนี้ทุกปี
นี่คือแบบ fasting ไปในตัว
เออก็เนี่ยบ่ายโมงครึ่งถึงได้กินข้าวมื้อแรก
อ๋อ พี่ตอกอะคะ
ตื่นตื่นตีห้าครึ่ง
อ๋อ
อุ้ยมันขิงใส่
ตื่นตี
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> นี่หกครึ่งทำเป็นขิงใส่ว่าตีห้าครึ่งเช้ากว่าจ้ะ
โอ้ฉันอ่านข่าวแปดโมงถ้าฉัน
อ่า
อ๋อ
ไม่ตื่นตีห้าครึ่งฉันมา
อ่าอ่า
เออเหมือนกัน
ไม่ทันเออตื่นตีห้าครึ่งทานข้าวเช้ามื้อแรกแปดโมง
อ๋อ โดยปกติถ้าจะทานอาหารเช้าให้ดีนะคะหลังจากตื่นนอนเนี่ยไม่เกินสองชั่วโมง
อ
ไม่เกินสองชั่วโมง
อ่าเพราะเวลาที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะเขาจะมีคอร์ติซอลคือตัวที่จะพุ่งให้เรารู้สึกว่า
่า ได้อยู่
ไปเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในชีวิตได้ให้
อืม
active เนี่ยเขาจะมาเนี่ยประมาณหลังจากที่เราตื่นเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอนนั้นนี่ควรมีสารอาหารให้เขาแต่ว่าณปัจจุบันนี้มี paper แล้วก็งานวิจัยมากขึ้นนะคะว่าจริงๆคนที่ skip เช้าเนี่ยก็ skip ได้เหมือนกันคือไม่ทานเช้าก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เอาเห็นความหน้าเด็กของดีเจเป้วิศวะไหมคะ
เห็นปะ น่ารัก
อ่าแต่ไม่ใช่ทุกคนจะ fasting หรือว่าไม่กินเช้าได้นะต้องเป็นคนที่
อ่า
อ๋อ
ไม่เป็นโรคกระเพาะอาหารต้องเป็นคนที่ไม่เป็นภาวะร่างกายล้า
อืม
burnout syndrome หรือว่าต่อมหมวกไตล้าคนที่มีอาการดังนี้
อืม
อืม
ตื่นเช้าไม่สดชื่นกลางคืนนอนหลับยากตอนบ่ายง่วงนอนบ่อยหิวจุกจิกทั้งวันนะคะ
อ่าฮะ
อืม
กลางคืนเนี่ยนอนไม่ได้เลยหลังสี่ทุ่มตาสว่างอ่า
อ่า
อืม
คนแบบนี้นะคะต้องทานเช้าถึงจะดี
อ่าอ่าถ้างั้นอาหารเช้าเนี่ยพี่เป้ก็กินแบบเดิมได้อยู่ใช่ไหม้
ได เพราะว่าพี่เป้ต่อมหมวกไตดีไงโอ้ยทำได
เออ
ตายแล้วฉันก็ต้องกินเพิ่มฉันต่อมหมวกไตล้านะ
้
ใช่
<laughs> อ้าวแต่ว่าที่คุณหมอเพื่อนพูดไง
ฮะ
เรื่องของการดื่มน้ำให้มากๆไงเธอ
เออจริงจริงๆ
อ๋อ
เออใช่ไหม
พี่เป้มีความรู้ตรงนี้ที่หมอเคยบอกไว้ว่าน้ำเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของร่างกาย
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถูกไม่ถูก
ถูก
นี่เก่งอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะช่วยให้แบบว่าสมองของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ่า อื
สมกับที่ได้พร่ำเรียนพร่ำสอนมา
ม
<laughs> อีกห้าปัจจัยนะคะสำหรับการดื่มน้ำที่คุณไม่รู้ว่าดีกับสุขภาพ
อ่า
หนึ่ง skin ค่ะคือผิวหนัง
skin ผิว
อ๋อ
ของเราถูกต้อง
ผิวผิวเออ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 
ผิว
กว่าผิวเราจะชุ่มชื้นนะคะคุณต้องดื่มนะอันนี้พูดกับพี่อ้อยไปแล้วนะคะขอรวบรวม
อืม
อี พี นี้แบบมีน้ำนิดนึงนะคะ
อ่า
อืม
ดื่มทั้งหมดสองลิตรเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะถึงจะมีความชุ่มชื้นจากชั้นขี้ไคลชั้นแรกไปจนถึงชั้นบนสุดได้สองเลยนะคะคือ
หนึ่งเดือน อืม
จี ไอ หมายความว่าการขับถ่ายค่ะกว่าจะออกมาเป็นอุจจาระที่งดงามของเรานะคะอุจจาระเราเนี่ย
อ๋อ หมออุจจาระต้องงดงามด้วยเหรอ
อุจจาระ อุจจาระเคยงดงามไหมเนี่ยพวกเรา
อุจจาระ ใช่คนจะงามต้องงามที่ลำไส้
โอ้ยงาม
ถ้าชมใครว่า
อืม
ไส้
งามให้ชมพี่ตอกว่างาม
งามไส้
งามไส้
ไส้ถูกต้องค่ะ <laughs> น้ำออกมาจากอุจจาระเราเนี่ยกว่าจะประกอบเป็นอุจจาระมิใช่ง่าย
อ่า
อืม
เขาจะต้องมีน้ำในร่างกายอย่างต่ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวันถึง
โอ
อื้
จะเคลื่อนที่ผ่านปากลำไส้ไปต่างๆจนถึงรูทวารหนักของเรา
ม
ถ้าเรากินน้ำน้อยถือว่าถ่ายยากถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะและน้ำนะคะปัจจัยที่สามนะคะช่วยในการ
ครับ
burn fat ค่ะ
อ่
อ่า
อ๋อเหรอ
า
ใช่ถ้าเราดื่มน้ำนะคะ pre-meal คือก่อนที่จะมื้ออาหารเนี่ยประมาณสักแบบก่อนมื้ออาหาร
โห
สิบห้า นาทีนะคะ burn fat ได้ ยี่สิบสาม แคลอรี่ ปัจจัยที่ สี่ นะคะระหว่างคนที่ดื่มน้ำ
ครับ
สอง แก้ว เทียบกับคนดื่มน้ำ หก แก้วนะคะ คนที่ดื่มน้ำ หกถึงแปด แก้ว ลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่ ห้า นะคะ ทุกพลังงานของร่างกายเราจะสร้างพลังงานไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการสันดาปออกซิเจนผสมกับน้ำแล้วกลายเป็นพลังงานโมเลกุลที่เรียกว่า เอ ที พี ค่ะ
อ๋
อ
อ่าเพราะฉะนั้นื
ม
อ
จริงๆ คือเราหายใจได้เราเดินได้ย่อยอาหารได้นะคะ น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ
ต้องมีน้ำ
และที่เราได้ออกกำลังกายกันในวันนี้
เก่งมาก อื
ครับ
ม
คุณประโยชน์มากมายอ่าการออกกำลังกายคือพี่เป้จะตีแบด
เออ อาตีแบดด้วยก็มาวิ่งด้วย
อ่าพี่เป้จะ ถูกต้องการออกกำลังกายถามว่าออกกำลังกายเช้าหรือเย็นดีกว่ากันค่ะ
เย็น
เย็น อุ๊ย ตอบเหมือนกัน
ทำไมต้องพร้อมกันขนาดนี้
เพราะว่าเป้ออกได้ตอนเย็น
<laughs> จริงๆ แล้วเนี่ยจริงๆ เช้าหรือเย็นก็ได้ในงานวิจัยนี้ใกล้เคียงกัน
อ๋ อ
แต่ถ้าคุณอยากได้ growth hormone นะ growth hormone คือฮอร์โมนที่แบบผิวเต่งตึงสดชื่นความจำดี
Growth hormone ตอนเช้า
ให้ออกตอนเช้า
แน
นี่คุณ
เราต้องการนะ
่
เก่งเกิน ไปแล้วนี่คุณอ่าน
Growth Hormone <chuckles>
ฮะ
วารสารของ Nottingham University เหมือนดิฉันเหรอคะ
อา โอ้โฮ <chuckles> เป้คงไปไม่ถึงขนาดนั้น
เป้บอกเขาไปสิว่าอ่าน <chuckles>
<laughs> อ่าถูกต้อง Nottingham University เขียนเลยนะคะว่าอ่ะคุณจะออกกำลังกายเช้าเนี่ยคุณได้ growth hormone เยอะ
อ๋
อ
แต่ถ้าคุณผู้ชา
อ
า
ยคะ คุณอยากได้เทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายที่เยอะให้ออกกำลังกายบ่ายหรือว่าเย็นค่ะ
ตอนเย็น อ้าวเห็นไหม
เฮ้ยทำไมพี่เป้
อ๋อ บ่ายหรือ
เพราะ
แม่แม่น
เย็น
ว่าพี่เป้มี Growth hormone เยอะมาก
มาก
เอ๊ย ไม่ใช่อะไรนะ
เทสโทสเตอโรน
<laughs> เทสโทสเตอโรนเยอะมาก
เอาฮอร์โมนเพศชายไม่ได้ช่วยแค่จริงๆเช้าหรือเย็นเนี่ยออกได้หมด
อืม
เออ
คล้ายๆกันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรช่วงไหนใช่แต่ว่าถ้าตอนเช้าเนี่ยคนที่
อยากได้อะไร
อือฮึ
กินแบบคาร์โบไฮเดรตเยอะๆชอบกินแป้งนะคะถ้าออกกำลังกายเช้าจะรอดไหมเนี่ยพี่ป๊อก
นี่ไงนี่ไง
ไม่รอด <chuckles>
ออกกำลังกายเช้าเนี่ยจะทำให้ burn คาร์โบไฮเดรตได้มากกว่าเย็นค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โฮแกต้องออกเช้าแล้วนะ
อืม
ไม่ไหวเธอ
มันชอบกินขนมปังเวลาทำงานนะ
อืม
มันก็ชอบกินอยู่หน้าคลื่น อย่างเงี้ย กินล่อตลอดเลย
อย่ามาขอนะ <laughs> เออ
<laughs>
เนี่ยพี่หมอเพื่อน
ค่ะ
ลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวเนี้ยคนที่แบบ <tsk> อายุน้อย ๆอะ
อืม
อืม
เป็นโรคกันเยอะนะเธอเกิด
เออ ใ
เอาอันนี้
อะไรขึ้น
ช่ๆๆ
จริงอันนี้
น่ะ
ป่วยป่วย
จริง
อืมป่วย
เก่งป่วย
ใช่
ง่าย
เก่ง
จริงๆคือณปัจจุบันเราเจอมะเร็งในคนอายุน้อยมากขึ้น
มาก
ครับ
อ่านะคะเจอแม้กระทั่งโรค
อืม
stroke หลอดเลือดสมองขาดเลือดเนี่ยก็เจอในอายุน้อยมากขึ้นจริงๆในเกณฑ์ของแพทย์เนี่ย
อ๋อ ใช่ๆ อืม
ต้องหลัง สี่สิบห้า เป็นต้นไปถึงจะเจอ
อ
ครับ
ตอนนี้คือน้อยกืว่า สี่สิบห้าเนี่ยสามสิบ
ม
กว่าก็มีความเสี่ยงแล้วจริงๆเป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์ยุคปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนค่ะ
อ๋อ อืม อืม
คือปกติเนี่ยถ้าสมัยแบบรุ่นปู่ย่าตายายเขาก็จะทำอาหารกินปลูกผักเองอะทำไปเลยแต่ตอนนี้คือ
เด็กวิ่งล่งวิ่งเล่นด้วย
ใช่มันแปรรูปไปหมดแล้วค่ะคือ
อืม
เออ
อาหารที่เรามาเห็นเนี่ยอย่างฮอทดอกไส้กรอกมันไม่รู้มาจากไก่จากหมูจากอะไรนี่
อ๋
อ
คือ processed
อเป็น
ืม
food
แปรรูปอะเนาะ
อาหารแปรรูปนะคะโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งเลยคือเวลาที่เราแปรรูปเนี่ยความเสี่ยงจะมากขึ้นแม้กระทั่งความเสี่ยงมะเร็งลำไส้
ค่ะ อ๋อ อืม
เขาไม่ให้เกินนะห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัม
ต่อวันเบคอนสี่ชิ้นฮอทดอกหนึ่งชิ้น
อืม
โอ้โฮเกิน
อ
เกินไอ้นี่กิน
อืมื ไม่งั้นความ
มเกิน
เกิน
เสี่ยงไม่งั้นความเสี่ยงมะเร็งลำไส้เพิ่ม
ไปเยอะมาก
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าในอีกแบบหนึ่งคือไมโครพลาสติกเช่นเราจะทิ้งขวดน้ำไว้ในรถอะพี่เป้แล้วมัน
อา
อ๋อ
ร้อนๆนะแล้วเราก็เอามากินตอนที่แบบ
ๆๆ อา ๆ เออจริงอันนี้เป็น
ตายเราทิ้งประจำเลยอะอืม
พลาสติกมันคายมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโมเลกุล
ๆ ๆ
อ๋อ
พลาสติกหน้าตาเขาคล้ายเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาที่เขาเข้าไปมากเกินไปก็ส่งผลกระทบได้
โอ้ถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องตรวจเช็คบ่อยๆไหมหมอ
นิด
โอ้โดยปกติอะคนจะเข้าใจว่าการตรวจสุขภาพอะครั้งเดียวเราจบ
อ
อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
ืม
ต้องตรวจเรื่อยๆใช่ไหม
เพราะค่าน้ำตาลและไขมันของเราสมมุติว่าสูงใช่ไหมเราอุ๊ยคอเลสเตอรอลเราสองร้อยกว่าสูงและ
ค่ะ
แอล ดี แอล เกินหนึ่งร้อยสามสิบสูงและเดี๋ยวไม่เป็นไรดูแลร่างกายแล้วเช็คปีหน้าเลยอันนี้ไม่ใช่
ครับ
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้จะต้องเช็คเพราะไขมันในร่างกายโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลเนี่ยสามเดือนเราปรับอาหารออกกำลังกายเขาเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม อืม
ควรที่จะ recheck หรือว่าเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งสามเดือน
อ
อ๋อสามเดือนเช็ค
นะถ้าเป็นไขืมันนะ
ม
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
นี่คือ
อ๋อ
อืม
ปีหนึ่งก็คือตรวจทีเดียวจบเลยจ้ะ
อ๋อไม่ได้แล้วล่ะไม่พอแล้วเออ
อ๋อไม่ได้แล้วเหรอ ตายแล้ว
นี่นี่นี่ล่าสุดพี่เป้นะตอนต้นปีพี่เป้ไปมาแล้วนะตรวจสุขภาพเป็นแบบแพ็กเกจตรวจสุขภาพ
อืม
ค่ะ
all you can check นี
อุ๊ยตายแล้วแพ็
อื
่
กเกจนี้คุ้นมาก
ม
คุณมาจากโรงพ
เหมือน
<laughs>
ยาบาลพญาไท
เหมือนในเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล
แล้วก็เปาโลด้วย
ค่ะซึ่งถ้ามาตรวจจะได้เจอเพื่อนด้วย
ของคุณหมอแหละ เ
อ
<chuckles>
อออย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เป้ตั้งเป้าหมายแล้วไงว่าพี่เป้จะต้องสุขภาพดีของปีนี้ทั้งปี
า อ
เออก็เลยืไปจัดแพ็กเกจนี้มาแล้ว
ม
all you can check นี
ทำไมเธอ่ไวขนาดเนี้ย
อ้าวก็เป็นคนไวเร่งรีบ
แล้วทำไมไม่ชวน
เอา แกจะไปปะล่ะ
<laughs> ทำไม ทำไม อะไรไวขนาดนี้
จริงๆต้องแนะนำให้ไปเนาะ
อ๋
จริงพี่ต๊อกมา
เออ
อ นะคะ ไม่แต่ว่าจริงๆเราก็คือนัดกันเอาไว้อยู่แล้วแหละว่าปีนี้หกเจ็ดยังไงเนี่ยเราก็จะต้องสุขภาพดีขึ้น
ใช่ต้องแข็งแรง
อืมอายุอานามเราก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ เออ
เออ
นะคะ ว่าแต่ว่าเธอก็ซื้อไวเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวไม่ได้ของอย่างนี้เนาะสุขภาพเนาะคุณหมอเราก็ต้องรีบซื้อรีบดูแลกันก็จริงๆแล้วการตรวจสุขภาพเนี่ยมันเป็นเป็นแพ็กเกจที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะ
เออ อืม อือหือ อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าให้กับเรื่องของสุขภาพเราเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจสุขภาพให้ละเอียดขึ้นเนี่ยผมว่าปีนี้เราก็จะได้แข็งแรงเรารู้ว่าจุดนั้นจุดนี้เราเป็นยังไงเราก็จะได้กลับมาดูแลร่างกายของเราเอง
อืม ก็ถูก
เออและที่สำคัญนะเขามีแพทย์นะคอยติดตามผลตรวจให้กับเราด้วย
อ๋อเหรอ อุ๊ยเลิศคือจริงๆแล้วอะที่ชอบอีกอย่างคืออะไรรู้ป่ะเธอเขาตรวจได้ครอบคลุมมากกว่า
เออ อะไรอ่ะ
สี่สิบ รายการ
เอาจริง
ตั้งแต่ Basic Check Up นะ ไปจนถึง Advanced Check Up เลยเธอไม่ว่าจะตรวจสมอง
โอ้โฮ advance มาก
หัวใจ ไทรอยด์ มะเร็ง ไวรัสตับอักเสบ ภาวะ อุ๊ย กระดูกพรุน ยัง ยังไม่เป็น <laughs> หรือว่าจะ
เออ <laughs> เกือบแล้วมั้ง
ซี ที Scan นะ มีหมดเลยตามเงื่อนไขที่โรงพยาบาลกำหนด เธอเลือกตรวจได้ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย
และที่สำคัญนะราคาเริ่มต้นนะครับเพียง
อืม
เก้าพันเก้าร้อย บาทที่โรงพยาบาลเปาโล
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทที่โรงพยาบาลพญาไทเรียกว่าจ่ายทีเดียวตรวจโอ้โหซ้ำได้ตลอดทั้งปีคุ้มไหมล่ะคุ้ม
อ๋อเหรอคุ้มค่าคุ้มค่าจริงๆ และยิ่งดีไปกว่านั้นนะ เธอสามารถอัปเกรดในกลุ่ม anti aging ตรวจระดับวิตามิน
อ่า
ตายแล้ว ดูฉันเป็นตัวอย่าง
แต่งเติง <laughs> อ่า
กลุ่ม Mental Health ตรวจอะไรรู้ป่ะ ประเมินภาวะจิตใจ
เออ
เครียดใช่ไหม ลดความเครียด
อืม ได้ด้วยโอ้
อืม เป็นไงล่ะ
นี่หรือถ้าจะเป็นกลุ่ม weight loss นะเขาตรวจประเมินความสมบูรณ์ของร่างกายด้วย
อ่าฮะ อ๋อเหรอ
เออแล้วก็กลุ่ม Men and Women Health Program
อืม
ตรวจระดับฮอร์โมนของชายหญิงก็ได้คุณผู้ชมและถ้าแกสนใจนะครับหรือว่าคุณผู้ชมสนใจนะครับนี่โทรไปได้เลยนะที่โรงพยาบาลพญาไทแล้วก็เปาโล
สนใจ
call center ของเขาครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองกดเลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองนี
อืมหรือเลือกช็อปได้นะที่
่
ดับเบิลยู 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 ดอท Phyathai ดอท คอม
อ่า
อ่า หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เปาโลฮอสพิทอล ดอทคอม
โอ้โหคลิกคลิกเข้าไปเลย
ใช่แล้
อ่ะ
ว
ลงทุนเรื่องสุขภาพยังไงก็คุ้ม
ลงทุนเรื่องสุขภาพยังไงก็คุ้ม
อ่ะอย่างที่พี่เป้แล้วก็พี่ต๊อกบอกเนาะสุขภาพเราต้องเช็คร่างกายเราก็เหมือนรถยนต์นะคะ
อ
อืม
ที่ก็จะต้องเข้าศูนย์เนาะใน
ืม
ใช่
การเช็คว่าอะไรเป็นยังไงบ้างอวัยวะไหนเป็นยังไงบ้างนะคะก็หมั่นเช็คหมั่นตรวจสอบก็เหมือนเราเช็คสุขภาพนั่นเอง
ครับ
อ
ค่ะ
พี่เป้มีคำถามอีกคำถามหนึ่ง
ืม
พอค่ะหมดแล้วพอ <laughs> อ๋อเหรอ
คือว่า ใจเย็นหมอขออีกคำถามเดียว
โอเค
<laughs> คือคือเวลาเราไปตรวจสุขภาพใช่ป่ะมันก็จะมีสมุดตรวจมาให้เรา
อ้าว
หรือถ้าเกิดว่าผ่านทางออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีผ่านทางแอปคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องไปดูค่าอันไหนเป็นพิเศษไหมอ่ะ
เอาก็เป็นแอปพลิเคชันในการดูสุขภาพ check up ของพญาไทเปาโลเราชื่อ
อ่า
Health Up
Help Up
อืม
อ่าใช่ค่ะซึ่ง เอาง่ายๆเลยนะคือถ้าน้ำตาลเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งร้อยนะคะคือคุณสุขภาพค่อนข้างดี
น้อยกว่าหนึ่งร้อย
น้อยน้อยกว่าเก้าสิบได้ยิ่งดีถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกก็เหยียบขาข้างหนึ่งเบาหวานแล้ว
อืม
อุ้ย
ค่ะ
โอ้ยตายแล
อ่า
เหรอของแก้เท่าไหร่
ว น่าจะเกิน
<laughs>
สงสัยของฉันสองข้างแล้วล่ะ
อ่า ซึ่ง
นี่ไงต้องตรวจต้องเช็ค
ใช่ใช่แล้วก็เปิดหน้าไปดูคำว่าคอเลสเตอรอลนะคะถ้า
อ๋อ
อ่า
คอเลสเตอรอลน้อยกว่าสองร้อยก็คือด
อ๋
น้อยกว่าสอีงร้อย
แอล ดีแอล
อ
คือไขมันเลวเขาชั่วร้ายสุดๆ
เธอไขมัน
เนื้อไขมันเลว
นะคะ
เลว
<laughs> น่ากลัวมาก
ดีที่ตรงนี้ค่ะ <laughs> ไขมันเลวชั่วร้ายนี่ต้องน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ
อ่า
อ่า
ค่าไตเนี่ยมันจะเขียนว่า ซี ไอ creatinine นะคะถ้าน้อยกว่า หนึ่งจุดสอง ได้คือคุณไตสุขภาพดีค่ะ
อ่
อื
อ่าส่ว
า
ม
นค่าในเรื่องของตับนะเอ
อ่า
เอส ที เอ แอล ที ถ้ามีคำนี้ปรากฏนะต้องน้อยกว่า สามสิบ ถึงจะดี
แล้วถ้าเกิดมันเกินมันนิด
อ่า
อืม
เดียวอย่างเงี้ยเป็นไรไหม
นิดเดียวเดี๋ยวคุณหมอที่ประจำตัวที่จะดูเรานะเขาจะบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวไปปรับมาคุณอาจจะทานยาอะไรช่วงนี้หรือเปล่าค่าตับก็เลยขึ้น
อ่า อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
เออ
เป็นไปได้
แล้วเราก็จะตรวจเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งเดือนหรือว่าสามเดือนขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอเห็นว่าอย่างไรค่ะ
พอพี่เป้ตรวจมาปุ๊บก็โอ้แต่ละน้องๆเขากำลังเชียร์กันอยู่
อ๋อ
<laughs> คือพี่เป้เรื่องของเรื่องพี่เป้ไปตรวจมาแล้วมันเกินมานิดนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ควรจะต้องไป check up สามเดือน
อันเนี้ยหนึ่งถึงสามเดือนต้องดูถ้าค่าไตตามเร็วหนึ่งเดือนได้ค่ะ
อ๋อโอ้เดี๋ยวจะ
อืม
อืม
ต้องไปตรวจเพิ่ม
ไม่พี่หมอเพื่อนเราผู้หญิงผู้ชายมันต้องแบบมีค่าอะไรสำคัญต่างกันไหม
อันนี้ถูกต้องนะคะปกติแล้วเนี่ยที่เราเพิ่มเข้ามานะใน All You Can Check เนี่ยเราเรียก
อ๋อ ฮะ อื ม
All You Can Check Plus ค่ะ
อืม
คือเขาจะบวกในเรื่องของฮอร์โมนเข้าไปด้วย
อ๋อ โอ้ยโห
อืม
ผู้หญิงก็ต้องดูว่าเราใกล้ที่จะหมดประจำเดือนแล้วหรือยังอันนี้ก็จะดูได้จากฮอร์โมนเหมือนกันนะ
ว้า ย
เธอมันไปไปมาม
คะ
เขาเรียกไวทองใช่ไหม
าไปไป
อ่าถูกต้อง
หมอ
ยัง
ผู้หญิงทองเงินหรือว่าทองแดงเราก็ดูได้จากฮอร์โมนเช่นเดียวกันอ้าว
แกทองเงินแหละ
ผสมกันเนาะ
หรือผู้ชายก็จะดูฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นตอนที่เราเพิ่มเข้ามาในการตรวจผู้หญิงผู้ชายอันนี้ฝากเอาไว้นะสุขภาพ้คุณต้องดูแลนะคะ
อ่า โอ
เออ
หมั่นเช็คเรื่อยๆมีคุณหมอค่อยๆแนะนำก็มา All You Can Check ได้ค่ะ
อืม
เออจัดไปเนาะทั้งที่โรงพยาบาลปาโลแล้วก็โรงพยาบาลพญาไทนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
อ่ะหมดแล้วไปวิ่งกันเถอะ
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
เหรอ
ใช่
ฮัลโหลใครโทรมานะ
วิ่งอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูดิ
อ๋อใช่ ว่างไปได้เลยไปเดี๋ยวนี้อ๋อไปไป
โอ้ยอะไรเนี่ย ไปไหม เบิร์นหนีเป้หมดเลยพี่น้อง
อ๋อยังไงอ๋อได้ได้ตอนนี้ได้เลยไปได้เลยไม่ติดอะไรเลย
บ้าบอ วิ่งไปวิ่ง
<laughs>
เพื่อนเป็นหมอ